โรงเรียนหนองถ่มวิทยา อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ขอนำเสนอ นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา มาปรับประยุกต์ใช้ในสถานศึกษา ในการนำมาตรฐานการศึกษาชาติ สู่การปฏิบัติ โหนด โรงเรียนไพรบึงวิทยาคม ภายใต้การดูแลของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา โรงเรียนหนองถ่มวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 6 ห้องเรียน เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก โดยการนำของท่านผู้อำนวยการนวพันธ์ มลิลักษณ์ ปัจจุบันมีข้าราชการครูจำนวน 14 คน พนักงานจ้างตามภารกิจ 2 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน นักการภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 109 คน โรงเรียนหนองถ่มวิทยา ได้เข้าร่วมโรงเรียนทดลองนำร่องนวัตกรรมทางการศึกษา ได้ศึกษาแนวคิด และได้รับการแนะนำจากโรงเรียนต้นแบบ คือโรงเรียนไพรบึงวิทยาคม รูปแบบ PBK Smart ที่นำมาปรับประยุกต์ใช้กับโรงเรียน โดยทำการศึกษา DOE ชาติ DOE จังหวัด นำมาสู่ DOE ของโรงเรียน คือ NICE จากการสังเคราะห์รูปแบบของโรงเรียนทดลองนำร่องนวัตกรรมทางการศึกษา พบว่าได้นำแนวทางของโรงเรียนต้นแบบ มาปรับประยุกต์ใช้กับโรงเรียน และจัดทำเป็นรูปแบบของตนเอง ในประเด็นดังนี้ P Participation การมีส่วนร่วม M Management Organization การบริหารจัดการองค์กร K Knowledge Center การพัฒนาศูนย์รวมความรู้ A Safe Agriculture การส่งเสริมเกษตรปลอดภัย จุดเน้นการศึกษา โรงเรียนหนองถ่มวิทยา เข้าร่วมโรงเรียนเขตพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปีการศึกษา 2561 โดยนำรูปแบบโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ด้วยนวัตกรรมของโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ที่มีนวัตกรรมสำหรับการเรียนการสอนอยู่ 3 นวัตกรรม คือ 1. จิตศึกษา ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ผู้เรียนถึงปัญญาภายใน โดยสร้างการตระหนักรู้ของผู้เรียน ให้รู้สึกตัว รู้ตัวเอง มีจิตใจจดจ่อกับสิ่งรอบตัวที่กำลังเกิดขึ้น 2. การเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ Problem Based Learning ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เป็น Active Learning ที่ทำให้ผู้เรียนถึงปัญญาภายนอก กระบวนการสอนที่ให้เด็กคิดหาปัญหารอบตัว ตั้งคำถามจากปัญหานั้น และลงมือหาวิธีแก้ปัญหา โดยเด็กสามารถเพิ่มทักษะกระบวนการคิด การแก้ไข ปัญหาอย่างเป็นระบบ และ 3. Professional Learning Community หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ที่มุ่งพัฒนาครูและเชื่อมต่อกับชุมชนและผู้ปกครอง จากแนวคิดการพัฒนานวัตกรรมโรงเรียนหนองถ่มวิทยา มีการนำนวัตกรรมโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ นำสู่การปฏิบัติในห้องเรียน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และมีการใช้เครื่องมือ EF ไกด์ไลน์ตรวจสอบคุณภาพแผนการจัดการเรียนรู้ สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานชาติ ซึ่งมีการขับเคลื่อนการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารจัดการ ด้านพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และด้านชุมชน โดยรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม ใช้กระบวนการวงจรคุณภาพของเดมมิง P D C A แนวคิดการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการ โดยเริ่มจากการสำรวจสภาพปัจจุบันปัญหา จัดลำดับความสำคัญ กำหนดปัญหาและความต้องการ และนำมาวางแผน เพื่อออกแบบนวัตกรรมการบริหารโรงเรียน เพื่อส่งผลในการพัฒนาคุณภาพด้านนักเรียน คุณภาพด้านกระบวนการจัดการ คุณภาพด้านกระบวนการเรียนรู้และพัฒนา และคุณภาพด้านงบประมาณและทรัพยากร โดยปรับปรุงแก้ไขจนเกิดเป็นรูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ NTW SMART ซึ่งเป็นรูปแบบนวัตกรรมการบริหารจัดการที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ในการจัดการตนเอง เป็นนักเรียนรู้ รักและเห็นคุณค่าของตนเอง มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ สื่อสารกับบุคคลอื่นอย่างเคารพและให้เกียรติ มีทักษะการแก้ปัญหาที่เผชิญด้วยปัญญาภายใน และปัญญาภายนอก ผ่านการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม สร้างนวัตกรรมด้วยกระบวนการคิดสร้างสรรค์ สามารถทำงานเป็นทีม ตระหนักในการเป็นพลเมืองโลกที่ดี และมีคุณภาพของสังคม โดย N Network คือการสร้างภาคีเครือข่าย ความร่วมมือทุกภาคส่วน การเชื่อมโยงของกลุ่มของคน ที่จะแลกเปลี่ยนข่าวสารร่วมกัน หรือทำกิจกรรมร่วมกัน T Teamwork คือความมุ่งมั่นในการทำงานเป็นระบบทีม และการที่จะพัฒนาทีมงานที่ดี ได้มีการวางแผนการสร้างทีมให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสู่ความสำเร็จขององค์กร W Whole School Transforming คือการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ Seven Change แนวคิดหลักของการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ โรงเรียนได้นำแนวทางการเปลี่ยนแปลงโรงเรียนทั้งระบบ ซึ่งมี 7 สิ่งที่โรงเรียนต้องปรับเปลี่ยน S Sufficiency Economy คือเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางการดำรงอยู่ และปฏิบัติตนในทางที่ควรจะเป็น โดยมีพื้นฐานจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทย M Monitoring คือการนิเทศติดตามและการช่วยเหลือ โดยการจัดทำแผนการนิเทศอย่างเป็นรูปธรรม และใช้กระบวนการ PLC ในการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ A Action Plan คือแผนปฏิบัติการ การนำความคิดหรือวิธีการที่ได้ ผ่านการคิดและวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์อย่างละเอียดมาแล้วสำหรับชี้นำการดำเนินการตามกลยุทธ์ ที่จะนำไปสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ขององค์กร R Resilience คือการบริหารจัดการ โดยเน้นความยืดหยุ่น คล่องตัว พร้อมรับต่อสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น T Transformative Learning คือการเรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลง เป็นการเรียนรู้ที่สามารถนำความรู้ประยุกต์ใช้ ในการเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้น โรงเรียนหนองถ่มวิทยา ได้นำรูปแบบนวัตกรรมที่ได้ร่วมกันพัฒนา จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม คือจากการประเมินผลคุณภาพผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีผลการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และคุณภาพการศึกษา ในระดับดีเยี่ยม ทุกประเด็นพิจารณา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สอดคล้องตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดคำนวณ รู้จักการวางแผนการทำงาน และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ผู้เรียนมีความเข้าใจในกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงาน มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการเรียนและการใช้ชีวิตประจำวัน นักเรียนเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะและค่านิยมที่พึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น และกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ยอมรับความคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่าง มีความตระหนัก รู้คุณค่า ร่วมอนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม ภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทยของตนเอง มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต รวมถึงมีความเข้าใจเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล และวัยของผู้เรียน รู้และตระหนักถึงโทษและพิษภัยของสิ่งเสพติดต่างๆ สามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพได้ถูกต้อง รักการออกกำลังกาย และสามารถป้องกันตนเองจากอุบัติเหตุและอื่นๆได้เป็นอย่างดี ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการศึกษา สู่แนวการปฏิบัติตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ มีคุณลักษณะในการสร้างผู้เรียนสู่ผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ มีการบริหารจัดการศึกษา โดยนำรูปแบบการบริหารการศึกษาของสถานศึกษา มาขับเคลื่อนในการพัฒนานักเรียน ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วม ผู้บริหารพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ ทำให้จัดการศึกษาได้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน เป็นผู้นำทางการศึกษา มีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นผู้ริเริ่มนโยบาย เป็นนักประสานงาน นักจูงใจ และนักเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ ช่วยสร้างวัฒนธรรมในการทำงานของโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศได้ สร้างผู้นำและผู้ตามในการปฏิบัติงาน การมีส่วนร่วม ในการร่วมคิดร่วมตัดสินใจ และร่วมปฏิบัติงาน ร่วมรับผิดชอบในการพัฒนางาน ทำให้เกิดความไว้วางใจในสังคม การทำงานเป็นทีมส่งผลให้การดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านครู ครูเข้าใจบทบาทหน้าที่ มีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจ ทำให้การกำหนดนโยบายและแผนงานสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาโรงเรียน ครูมีระบบการนำนโยบายไปปฏิบัติ และมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนจุดมุ่งหมายและนโยบายของโรงเรียน ให้สามารถนำไปปฏิบัติได้ ครูเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ นำรูปแบบ เทคนิค วิธีการสอน หรือนวัตกรรมบริหารจัดการเรียนรู้ ให้เกิดผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ต่อผู้เรียน นักเรียนสามารถเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ในการเข้าร่วมนวัตกรรมทางการศึกษา โรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ด้วยจิตศึกษา PBL และ PLC ของโรงเรียนหนองถ่มวิทยา ส่งผลให้ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถ ในการบริหารจัดการศึกษา สู่แนวการปฏิบัติตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ ในการสร้างผู้เรียนสู่ผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ โดยนำรูปแบบการบริหารการศึกษาของสถานศึกษามาขับเคลื่อน เพื่อพัฒนานักเรียน ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วมทำให้เกิดผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ สอดคล้องการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน โรงเรียนหนองถ่มวิทยาขอขอบพระคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิ นางวัชรินทร์คำวงศ์ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนหนองถ่มวิทยา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประจวบจันหมื่น ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษที่ปรึกษาในการดำเนินงาน และขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการดำเนินงานต่างๆ จนสำเร็จลุล่วงด้วยดี ขอขอบคุณค่ะ